อันละ แปดร้อยสี่สิบ บาทนะครับ จากร้าน Emergency Gear Backpack ลิงก์สั่งซื้อผมจะให้ไว้ใน description และ pin comment อีกที แปดสี่ศูนย์ ต่ออันนะครับ สีเขียว โอ ดี และสีแดง นี่คือ Cyansky ซึ่ง Cyansky เองผมเคยรีวิวบางรุ่นไปแล้วในช่องนะครับ แล้วก็ปัจจุบันตอนนี้ในไทยก็มีบริษัท Emergency Gear Backpack เป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับในประเทศไทย ซึ่งก็มีนำหลาย ๆ รุ่นเข้ามาขายแล้ว Emergency Gear Backpack เนี่ยเขาไม่ได้ขายแค่ไฟฉาย Cyansky เท่านั้นนะเขาขาย Ace Beam ขาย Well ทู แล้วก็ขายอุปกรณ์ Outdoor ยังชีพ แล้วก็กู้ภัยนะครับ หลากหลายเลยลองเข้าไปดูในลิงก์ที่ผมให้ไว้ก็ได้ทั้งใน Shopee Lazada รวมถึงเว็บไซต์ของเขาเองนะครับ แปดสี่ศูนย์ Cyansky ตัวนี้มีชื่อรุ่นว่า Portable EDC Flashlight P สิบ นะครับ ซึ่งจะมีออกมาด้วยกันทั้งหมด สาม สีด้วยกันนะครับ จะมีสีดำ เขียวแล้วก็แดง ซึ่งผมซื้อมาวันนี้เป็นสีเขียวและแดงนะครับผม อันละ แปดร้อยสี่สิบ บาทก็ไม่ได้แพงมากนะครับ ซึ่งเจ้า Cyansky ตัวนี้ก็น่าจะเป็นไฟฉาย Everyday Carry ตัวเล็กสุดนะครับ ถ้าไม่นับ Keychain อะไรแบบนี้ เรามาดูข้างในกันเลยนะครับ ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมชอบ Cyansky เพราะว่าเขาจะมีไฟฉายที่ออกแนวเป็น Hunting นะครับ ออกมาเป็นไฟฉายหัวโตๆแสงเป็นสีแดง สีเขียว แล้วก็สีขาว สีน้ำเงินอะไรอย่างเงี้ยนะครับมา ซึ่งในช่องเองผมก็จะนำมารีวิวเร็วๆนี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ซื้อเพราะว่าตัวหนึ่งมัน ห้าพัน กว่าบาทเลย ซื้อ สาม ตัวก็หมื่นกว่าบาทแล้ว หมื่นหก หมื่นเจ็ด แล้วนะครับ ด้านหลังก็จะมีสแกน คิว อาร์ Code เพื่อเข้าเว็บไซต์อะไรแบบนี้นะครับ โอเค เรามาดูกันที่เจ้าไฟฉายทั้ง สอง ตัวนี้กันเลยนะครับ ในกล่องที่ให้มาก็จะมีคู่มือแนะนำการใช้งานใบรับประกันแบตเตอรี่ alkaline นะครับ ซึ่งอันนี้ให้มาเป็นแบบ Fly Deer Alkaline หนึ่ง ก้อน แบบใช้แล้วทิ้ง หนึ่งจุดห้า โวลต์นะครับ ขนาด เอ เอ็ม สาม หรือว่า R แอล อาร์ หก นะครับผม ใช้ Nickel Metal Hydride Recharge ก็ได้นะครับ นี่ตามนี้เลย นอกจากนี้นะครับก็จะมีอะไหล่ให้มา ซึ่งในนี้จะมีเป็น O-ring สำรองให้มาคู่หนึ่ง สองเส้นนะครับ แล้วก็สายคล้องมือสีดำกันหาย คราวนี้เราลองมาดูกันที่ตัวไฟฉายนะครับผม ทดสอบแสง Cyansky P สิบ นะครับ ระดับต่ำสุด อันนี้ฉายอยู่ในห้องขนาดประมาณ ห้าคูณห้า เมตร เป็นห้องเก็บของนะครับ ก็จะเห็นว่าแสงมันขาวแต่เป็น hotspot ใหญ่ๆ spill หนาๆเนาะ เห็นประมาณ สองถึงสาม เมตรนะครับ ใกล้ๆ คือถ้ามองด้วยสายตาจริงๆ จะมองเห็นไกลกว่านี้นะ แต่ว่าพอมองในจอโทรศัพท์แล้วมันจะมองไม่ค่อยชัดนะครับ เพราะว่าโทรศัพท์มันเก็บค่าแสงได้น้อย นี่คือระดับ low Medium นะครับ แสงกว้างๆหนาๆหน่อย ใช้งานง่ายนะครับในระยะใกล้ สังเกตว่าขยะเต็มพื้นห้องเลยเนาะ ห้องนี้จะเป็นสีออกดำๆปนกับสีน้ำตาลของไม้นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะสะท้อนแสงไม่เยอะ นี่คือระดับ medium ระดับ high อันนี้คือ สามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ ลูเมนนะครับ แทบจะไม่ต้องสาดไฟไปมาเลยก็เห็นเกือบทั้งห้องเลยนะครับ อีกครั้งหนึ่ง low medium high สามระดับแค่นี้มีเมมนะครับ low medium high สังเกตความกว้างของแสงนะครับ โอเคครับ เทสแสงดูอีกครั้งนะ ตอนนี้มีไฟหน้าจอคอมนะครับ แค่นี้อยู่ในห้องนะครับ ห้องนอน ระดับสูงสุดเลย ระดับต่ำสุดเลยนะครับ ต่ำ low กลาง มีเดียมนะครับ สูง ต่ำ กลาง สูง ตัวไฟฉายก็เป็นไฟฉายพกพาขนาดเล็กนะครับ โดยมีขนาดอยู่ที่ประมาณลิปสติกนะครับ ก็คือความยาวโดยเฉลี่ยประมาณนั้นนะครับ ไม่ได้ใหญ่มาก แต่ก็ไม่ได้ว่าเล็กจนรู้สึกว่าเป็นพวงกุญแจได้อะไรขนาดนั้นนะครับ โครงสร้างก็ผลิตด้วยอลูมิเนียมอลลอย anodize เป็นสีต่างๆ ซึ่งตอนนี้ออกมาด้วยกันทั้งหมด สาม สีก็คือ black นะครับ green ก็คือเป็นสี olive drab green สีเขียวมะกอกนะครับ แล้วก็ red สีแดงสดใสเลย ซึ่งวันนี้ผมสั่งมาให้พี่ๆดูกันนะครับ รีวิวก็ใช้งานด้วยสะสมด้วย ก็เป็นสีเขียวและแดง โดยบริเวณหัวข้างบนจะเป็น แอล อี ดี นะครับ พร้อมกับ optical lens ซึ่งจะมีลักษณะเป็นเลนส์คล้ายๆเป็นแกนแบบนี้เล็กๆนะครับ ลองสังเกตดูจะเป็นแกนเล็กนิดเดียวเลย ลองดูนะครับ นี่เห็นไหมครับผม โอเค คราวนี้เราลองมาดูกันที่ตัวอุปกรณ์นะครับ ก็จะเป็นไฟฉายที่ประมาณนิ้วหนึ่งนะครับ ขนาดนิ้วชี้ประมาณนี้ ส่วนของหัวไฟฉายเนี่ยจะมีการ mark บอกว่าเป็นยี่ห้อ Cyansky Cyan คือสีฟ้าอมเขียวเขียวอมฟ้านะครับ P สิบ ก็คือเป็นรุ่นพกพาพร้อมกับ Hot Caution แล้วก็ Serial Number เตือนอยู่ที่หัว มีลายกันลื่นตรงนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่าออกแบบมาเพื่อหมุนเปลี่ยนแบตเตอรี่หรือว่าปรับโหมดอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวค่อยมาดูกัน ส่วนตัว body ก็มีลายกันลื่นตามนี้นะครับ แล้วก็ท้ายก็เป็นสวิตช์ยางเปิดปิดนะครับ ขนาดใหญ่นูนขึ้นมานะครับ ไม่มีขอบบังไม่มีอะไรแล้วนะครับ กดสะดวกดี คลิปเป็นคลิป stainless steel นะครับ มีความเงา และสามารถจะพกแบบ bezel down หรือพกแบบ bezel up นะครับ หงายขึ้นอย่างนี้ก็ได้ เหน็บหมวกได้นะครับ ในกรณีที่เราต้องการจะใช้เป็นไฟฉาย hand free ไฟฉายแบบให้มือว่างๆ แล้วก็เหน็บเข้าไปที่หมวกนะครับ แล้วก็สามารถจะใช้วางบนหมวกนะครับ ใช้หันไปหันมาแบบนี้ได้ด้วยนะครับ ส่วนการพกแบบ bezel down ก็สามารถจะพกได้ลึกนะครับ โผล่มานิดเดียวเอง ตรงนี้จะมีรูสำหรับร้อยเชือกร้อยสายล่ามนะครับ กันหล่นกันหาย และคลิปเป็น stainless steel ที่มีความทนทานนะครับ ขนาดใหญ่ เลื่อนตำแหน่งได้ ดึงออกได้ถ้าไม่ต้องการนะครับ แต่ย้ายตำแหน่งไม่ได้นะครับ ส่วนการเปลี่ยนแบตเตอรี่คาดว่าน่าจะต้องหมุนทางหัวเท่านั้น ซึ่งเมื่อหมุนหัวออกมาจะมี contact กับ O-ring ป้องกันน้ำและฝุ่น ในนี้จะเป็นตัวป้องกันแบตเตอรี่สลับด้านนะครับ ถ้าใส่แบตสลับด้าน หรือแบตขั้วลบเข้าไปจะเปิดไม่ติด หรือแบตหัวแบนนะครับ ท่อก็จะเป็นท่ออย่างนี้ มีสปริงโหลดข้างใน คราวนี้ผมจะลองใช้งานกับแบตเตอรี่ Nickel Metal Hydride ขนาด หนึ่งจุดสอง โวลต์ หนึ่งพันเก้าร้อย มิลลิแอมป์ ไซส์ เอ เอ หรือ เอช อาร์ หก นะครับ ใส่ลงไปโดยหันขั้วบวกชี้ขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วก็ขันเกลียวกลับเข้าไปในลักษณะนี้นะครับ เช่นเดียวกันกับอีกอันนึง แต่ตัวนี้ผมจะลองใช้แบตเตอรี่ alkaline แบบใช้แล้วทิ้งนะครับ Energizer ธรรมดานี่แหละ ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วขันหัวกลับเข้าไป อยากรู้เหมือนกันถ้าคลายหัวนิดหน่อยมันจะกดติดไหม ก็เหมือนจะมีระบบล็อกนะครับ ซึ่งไฟฉายจะไม่ทำงานเมื่อคลายหัวนะครับ ก็เป็นระบบที่ดี ส่วนการเกิดกดเปิดปิดใช้งานนะครับ ไฟฉายตัวนี้เป็น forward click ก็คือกดไปข้างหน้านะครับ คือแตะติดปล่อยดับนะครับ ของการปลดค้างก็กดคลิกลงไปให้สุดแล้วปล่อยมือนะครับ แต่ไฟจะติดตั้งแต่สัมผัสสวิตช์ลงไปแค่นิดเดียวแล้วนะครับ แตะนิดนึงก็ติดเลยนะไฟนี่นะครับ แต่ติดปล่อยดับเลยซึ่งดีนะ แล้วไฟฉายเองจะมีระดับให้ใช้งานนะครับ น่าจะเป็นประมาณ สาม ระดับด้วยกันคือต่ำกลางและสูงนะครับ นี่ลองดูนะลองดูไฟนะครับที่มือนะครับ ต่ำกลาง สูงนะครับ มีเมมหรือเปล่า อยากรู้เหมือนกันนะครับ ปิดไปเปิดมาจะมีเมมไหม ผมปิดไปที่มีเดียมแล้วกันนะครับ เหมือนจะมีเมมด้วยนะครับ หรือว่าจะเป็น medium reset ก็ไม่รู้เนาะ ถ้าปิดไปที่ low ล่ะ ตัวนี้เขียวแบบปิดไปที่ต่ำนะครับ low ส่วนตัวนี้ผมปิดไปที่ medium แล้วกันนะครับ medium เปิดมาถ้ามี low คือจำนะครับ เปิดมาถ้ามี medium ก็คือจำเออเหมือนจะจำนะครับ ตัวนี้เป็น low ละ ส่วนอันนี้เป็น medium แน่ๆนะครับ มี memory จำด้วยนะครับ ซึ่งก็เป็นไฟฉายที่ผมว่าแสงโอเคนะ แสงดี ตัวนี้จะมีโหมดให้ใช้งานแค่ สาม ระดับด้วยกันก็คือเป็น low สาม ลูเมนนะครับ ที่ nickel metal hydride ก็สามลูเมนเหมือนกัน แต่ runtime จะต่างกันนะ alkaline เนี่ย หนึ่งร้อยหกสิบแปด ชั่วโมง nickel metal hydride เนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบ ชั่วโมงเลยนะครับ medium ห้าสิบ ลูเมนนะครับ ที่ สิบเจ็ด และ สิบสี่ ชั่วโมงตามลำดับ แล้วก็ high ที่ สามร้อย ลูเมนที่ สาม ชั่วโมงและ สอง ชั่วโมงนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าเป็น nickel metal hydride จะ สามร้อยห้าสิบ แต่ถ้าเป็น alkaline จะเป็น สามร้อย แสงก็จะออกอมเหลืองๆหน่อยนะครับ นี่นะเห็นไหม นะครับ อมเหลืองๆหน่อย กระจายกระจายกว้างๆดีนะครับ ก็งามดีแสงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไรมากมาย แต่ติดปล่อยดับ double tap ก็ไม่มี strobe ไม่มีอะไรนะ ใช้งานได้สบายๆนะครับ แสงแบบอมเหลืองๆ กระจายกระจายนัวๆหน่อย ผมว่ามันก็น่าสนใจดีนะครับ แล้วก็จะมี S-Beam รุ่นอะไร A อะไร Pocket Light AA อะไรไม่รู้ ทำออกมาคล้ายๆตัวนี้เลย แล้วก็คู่แข่งของตัวนี้ก็น่าจะเป็น Olight นะครับ Olight ไอ ไฟว์ อาร์ อี โอ เอส ซึ่งตัวนั้นจะเป็นแบตชาร์จ แล้วก็ใช้ AA ได้เหมือนกัน แต่ตัวนั้น สอง step เท่านั้นนะครับ แล้วก็เป็น low reset ไม่มี mem ตัวนี้มี mem ด้วยนี่คือ Cyansky P สิบ นะครับ สีเขียวและสีแดงนะครับผม มีสีอื่นอีกมาก็เดี๋ยวค่อยซื้อ คลายหัวล็อกได้ด้วย ซึ่งดีกว่านะครับผม ประมาณนี้ ขอบคุณมากนะครับ ทุกคนที่ติดตามชมแล้วเจอกันใหม่episode หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีนะครับ HEBI RAIDEN out.